วันนี้ฝนจะมาอัปเดตโครงการเกี่ยวกับคลินิกแก้หนี้ที่เจ้าหนี้ได้ฟ้องลูกหนี้แล้ว และต่อมาลูกหนี้ไปขอเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ และท้ายที่สุดเมื่อเข้าร่วมโครงการสำเร็จ ก็ต้องไปทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันที่ศาล วันนี้มาดูเคสจริงกันนะคะ ที่สามารถที่จะตกลงกันได้ นอกจากการทำสัญญากับโครงการคลินิกแก้หนี้แล้วเนี่ยเพื่อให้คดีมันจบไป ก็ต้องมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันที่ศาลด้วยค่ะ มาดูตัวอย่างจากเคสจริงกันนะคะ เคสนี้เนี่ยได้มีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โจทก์ก็คือธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชน เป็นคดีของศาลแพ่งมีนบุรี ซึ่งเป็นเรื่องของการผิดสัญญาบัตรเครดิต แล้วก็สินเชื่อเงินสด ซึ่งมีสินเชื่อสองประเภทด้วยกัน โจทก์และจำเลยเนี่ยสามารถที่จะตกลงกันได้เนื่องจากว่าเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้นั้นในสัญญาข้อที่หนึ่งก็พูดถึงเรื่องของที่มาที่ไปของโครงการคลินิกแก้หนี้ ส่วนต่อไปในข้อที่สองก็เป็นการพูดถึงข้อสรุปเนื้อหาในการฟ้องนะคะว่าโจทก์ฟ้องในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งณวันฟ้องเนี่ยจำเลยเป็นหนี้โจทก์อยู่ทั้งต้นเงินและดอกเบี้ยนะคะ สองพัน สองแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ สิบหก ต่อปีของต้นเงิน เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาท สิบเอ็ด สตางค์ และก็ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ยี่สิบห้า ต่อปี ของต้นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ เห็นไหมคะ ก็มีสองวงเงิน ก็คือมีวงเงินบัตรเครดิต แล้วก็เป็นวงเงินสินเชื่อเงินสด ซึ่งทั้งสองวงนั้นเนี่ยมีดอกเบี้ยร้อยละ สิบหก และ ยี่สิบห้า ต่อปีแตกต่างกันนะคะ ต้นเงินที่แท้จริงก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งเมื่อเข้าร่วมโครงการนี้แล้วนะคะ ดอกเบี้ยปรับเป็นเหลือเพียงแค่ร้อยละ ห้า ต่อปีจากต้นเงินดังกล่าว พร้อมกันนี้เนี่ยในต้นเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยผ่อนชำระเพียงแค่เดือนละ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด บาท สิบแปด สตางค์ ตามเงื่อนไขในข้อ สามจุดสอง นะคะ โดยเริ่มผ่อนงวดแรกก็คือ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากว่าคดีนี้สามารถที่จะเจรจาผ่านโครงการคลินิกแก้หนี้สำเร็จตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ดังนั้นงวดแรกที่ผ่อนก็คือเดือนมีนาคม โดยตกลงชำระให้เสร็จสิ้นภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั่นหมายความว่าหนี้ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ที่เราเห็นเมื่อกี้ที่ผ่อนเดือนละ สองพัน กว่าบาทเนี่ยชำระทั้งต้นเงินและดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเสร็จสิ้นภายใน เจ็ด ปี พร้อมทั้งต้องจ่ายค่าธรรมเนียมที่ศาลไม่สั่งคืน แล้วก็ค่าทนายความอีก ห้าพันห้าร้อย บาท เห็นไหมคะว่า ดอกเบี้ยทั้งหมดที่นับตั้งแต่ผิดนัดถึงกระทั่งวันฟ้องเนี่ยไม่ต้องจ่ายเลย จ่ายเพียงแค่ดอกเบี้ยร้อยละห้าแล้วก็ค่าทนายความกับค่าธรรมเนียมศาลเพียงเท่านั้น ส่วนการจ่ายเงินนั้นเนี่ยให้จ่ายเข้าบัญชีของบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทผู้ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการคลินิกแก้หนี้ เมื่อเราจ่ายเข้าไปในโครงการทั้งหมดแล้วเนี่ยทางสุขุมวิทเขาจะดำเนินการโอนไปให้กับเจ้าหนี้ในแต่ละรายตามสัดส่วนของสัญญานั้น ซึ่งไม่ว่าจะมีหนี้กี่ธนาคาร กี่วงเงินก็ตาม มันก็จะจบด้วยสัญญาเพียงแค่ฉบับเดียว แล้วก็จ่ายเงินไปที่สุขุมวิทที่เดียว และสุขุมวิทเขามีหน้าที่ที่จะกระจายเงินตามสัดส่วนแห่งสัญญาให้กับบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหลาย ซึ่งมันง่ายมากเลยค่ะ เราสามารถที่จะพูดคุยตกลงเพื่อขอเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ เมื่อได้ข้อสรุปแล้วเนี่ย เราก็ไปแจ้งกับศาลในวันนัด แต่เพียงแค่ว่าในระหว่างวันนัดนั้นเนี่ย เราเองถ้ายังไม่ได้ข้อสรุปก็ต้องนำข้อมูลหลักฐานที่ขอเข้าร่วมโครงการไปแสดงต่อศาลเพื่อขอเลื่อนคดีไปก่อน การขอเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้หรือการไปตกลงกันที่ศาลนั้นแท้ที่จริงแล้วเนี่ยไม่มีอะไรยากเลยนะคะ ลูกหนี้สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยตกลงกันได้ เคสนี้ในการทำสัญญาประนีประนอมยอมความ ถ้าจะเห็นก็คือเป็นลายเซ็นของฝนในช่องของจำเลย เนื่องจากว่าในวันที่ต้องทำสัญญาประนีประนอมยอมความนั้นเนี่ยทางตัวจำเลยตัวจริงอ่ะเขาไม่สะดวกนะคะ เขาก็เลยอ่ะมอบหมายให้ฝนไปดำเนินการแทน ฝนก็เลยแค่ไปเซ็นให้ ซึ่งเคสนี้เนี่ยจริงๆก็คือว่าฝนรู้จักกับทางจำเลย ก็เลยได้แนะนำให้เขาเข้าร่วมโครงการ เมื่อเขาเข้าร่วมโครงการสำเร็จในการที่จะไปศาลในแต่ละครั้งเนี่ย ถ้าเขาไม่สะดวกที่จะไปฝนก็จะทำเอกสารมอบฉันทะให้กับคนอื่นไปดำเนินการแทน และเมื่อคลอดเรื่องเงื่อนไขปรับโครงสร้างหนี้แล้วเนี่ยฝนเองก็จะดูในเรื่องของสัญญาประนีประนอมยอมความให้ว่าถูกต้องตามเงื่อนไขทั้งจำนวนเงินระยะเวลาอัตราดอกเบี้ยตามที่พูดคุยกันหรือเปล่า ถ้าถูกต้องก็ให้เขาไปเซ็นเองได้ นั่นหมายความว่าในการเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้รวมถึงการพิจารณาคดีในชั้นศาลนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ทนายความเลยค่ะ ท่านสามารถที่จะไปพูดคุยแล้วก็เอาเอกสารทั้งหมดเนี่ยที่ได้จากโครงการคลินิกแก้หนี้นำเสนอต่อศาลเพื่อศาลก็จะได้ช่วยดูเงื่อนไขว่าถูกต้องหรือไม่อย่างไรบ้าง แต่อย่างไรก็ตามเมื่อขอเข้าร่วมแค่นี้แม้จะถูกฟ้องคดีก็ตามเนี่ยเมื่อวันนัดศาลต้องไปศาลนะคะ เพื่อที่จะไปแจ้งรายละเอียดให้ศาลทราบว่าปัจจุบันนี้เราอยู่ระหว่างการขอเข้าร่วมโครงการนะ แล้วก็ปริ้นเอกสารหลักฐานที่เข้าร่วมพร้อมทั้งเมสเสจที่ทางโครงการตอบรับมา แล้วก็เราเองก็ต้องติดตามทางโครงการคลินิกแก้หนี้ว่ากรณีของเรานั้นจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ เพื่อถ้าสมมุติว่าในนัดหน้ายังไม่อนุมัติสัญญาจากโครงการคลินิกแก้หนี้ เราก็จะได้แจ้งรายละเอียดให้ศาลทราบได้ว่ามีเหตุขัดข้องอย่างไร ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนับตั้งแต่ส่งเอกสารเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ครบถ้วนเนี่ยใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือน ซึ่ง สองถึงสาม เดือนเนี่ยยังไงเสียเนี่ยถ้ามีอัปเดตความคืบหน้าศาลก็จะให้เลื่อนคดี เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย เกี่ยวกับการเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ฝนเข้าใจว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่หกแล้วนะคะ ทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปย้อนดูตั้งแต่คลิปที่หนึ่งได้ โดยส่วนตัวฝนเห็นว่าโครงการคลินิกแก้หนี้เป็นโครงการที่ดี และสามารถจะแก้ไขปัญหาหนี้แบบยั่งยืนได้ เพราะว่า อัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อบัตรเครดิต หรือสินเชื่อกดเงินสดนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าจนถึง ยี่สิบ เมื่อเราผิดนัดแล้วเนี่ย ดอกเบี้ยถ้าเราเข้าโครงการนี้ก็เหลือเพียงแค่ร้อยละห้าซึ่งถือว่าถูกมาก และก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่จบสิ้นได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดได้แน่นอนลดต้นลดดอก ซึ่งจะดีกว่านี้นะคะ ถ้าในทางปฏิบัติอยากให้โครงการคลินิกแก้หนี้เนี่ยไม่เพียงแค่ไปรวมศูนย์อยู่เพียงแค่ที่เดียว แต่ว่าเป็นการกระจายไปที่ศาลทุกศาลเลยให้ใช้นโยบายของโครงการคลินิกแก้หนี้เพื่อที่จะเป็นเงื่อนไขในการทำสัญญาประนีประนอมยอมความระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ เพราะฝนเชื่อเหลือเกินว่าลูกหนี้ทุกคนถ้าจะต้องผ่อนชำระหนี้ในศักยภาพที่ตัวเองพอจะทำได้นั้น ทุกคนก็ยินดีที่จะขวนขวายแล้วก็ปลดตัวเองจากการเป็นหนี้ เมื่อเป็นหนี้ได้การแก้ไขปัญหาหนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ถ้าเรารู้จักวิธีการและที่สำคัญวิธีการใดก็แล้วแต่เนี่ย มันไม่มีวิธีการที่ถูกที่สุดหรือดีที่สุด แต่เราควรเลือกวิธีการที่เหมาะสมกับเรา วิธีไหนที่เหมาะสมกับเราได้บ้างนั้น สาระสำคัญคือหนึ่ง เราต้องรู้จักเงื่อนไขข้อจำกัดของตัวเองเป็นอย่างดี และสองเราต้องศึกษาหาความรู้เพื่อที่จะเรียนรู้หนทางให้มากที่สุดเพื่อเป็นตัวเลือกสำหรับเรา ซึ่งฝนเห็นว่าประโยคนี้ยังไงก็ใช้ได้สำหรับการแก้ไขปัญหาหรือการทำทุกเรื่องก็คืออัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ดังนั้นหากเรามีความรู้ในวิธีการในการแก้ไขปัญหายิ่งหลากหลายวิธีเท่าไหร่ เราก็ยิ่งสามารถที่จะปรับปรุงและนำมาใช้ให้เหมาะสมกับเราให้มากที่สุดได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ